ธงบานเย็นสะบัดพลิ้วสีสดใส แหล่งรวมใจเรารักสมัครสมานเกียรติกระพือเรื่องชื่อมาช้านานโรงเรียนบ้านแม่สาน่าภูมิใจ การกีฬาเก่งกล้าสามารถศึกษาเก่งกาจก้าวหน้าสืบสมัย ฝึกฝนอดทนมีวินัย สร้างคนให้เป็นพลังแห่งสังคม มาเถิดน้องพี่สีบ้านเย็น สร้างชื่อเด่นเป็นศักดิ์ศรี เสริมคุณภาพเพิ่มทวี อบอุ่นไมตรีดีต่อกัน อยู่แห่งคนใดไม่รู้ลืม ลืมใน ความสมานฉันท์ Banmaesa School ชีวัน สร้างสรรค์อนาคตสดใสงาม ธงบานเย็นสะบัดพลิ้วสีสดใส แหล่งรวมใจเรารักสมัครสมานเกียรติกระพือเรื่องชื่อมาช้านานโรงเรียนบ้านแม่สาน่าภูมิใจ การกีฬาเก่งกล้าสามารถศึกษาเก่งกาจก้าวหน้าสืบสมัย ฝึกฝนอดทนมีวินัย สร้างคนให้เป็นพลังแห่งสังคม มาเถิดน้องพี่สีบ้านเย็น สร้างชื่อเด่นเป็นศักดิ์ศรี เสริมคุณภาพเพิ่มทวี อบอุ่นไมตรีดีต่อกัน อยู่แห่งคนใดไม่รู้ลืม ลืมใน ความสมานฉันท์ Banmaesa School ชีวัน สร้างสรรค์อนาคตสดใสงาม ธงบานเย็นสะบัดพริ้วสีสดใส แหล่งรวมใจเรารักสมัครสมานเกียรติกระพือเรื่องชื่อมาช้านานโรงเรียนบ้านแม่สาน่าภูมิใจ การกีฬาเก่งกล้าสามารถศึกษาเก่งกาจก้าวหน้าสืบสมัย ฝึกฝนอดทนมีวินัย สร้างคนให้เป็นพลังแห่งสังคม มาเถิดน้องพี่สีบานเย็น สร้างชื่อเด่น เป็นสังคม
และขอให้การศึกษาของพวกพี่มีเกรดที่ดีขึ้นนะครับ หน้าที่การงานก็ดี ขอให้พวกพี่ๆมีความสุขและให้โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีผู้อำนวยการคณะครูและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็เพื่อนๆน้องๆด้วยนะคะสำหรับม สาม รุ่นนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้อยู่โรงเรียน Banmaesa แห่งนี้นะคะ ได้สอนให้เรามีความรู้ที่จะเผชิญต่อไปในโลกของสังคมที่กว้างกว่าการอยู่ในโรงเรียน Banmaesa นะคะ ขอขอบคุณที่แนะนำทักษะชีวิตการศึกษาในด้านต่างๆให้กับพวกเรานะคะ ให้นำไปใช้ได้ดีในชีวิตประจำวันนะคะ พวกเรานักเรียนบ้านนักเรียนม สาม รุ่นม สาม รุ่นนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากค่ะ
สวัสดีครับผมนายพืชมงคลผู้ซื่อนะครับ ผมคิดว่าการที่มีมิตรภาพนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วเราก็ควรที่จะเก็บรักษามิตรภาพของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นพวกเรานะครับที่ผ่านมาก็คือ พวกเรานั้นฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา สิ่งเลวร้ายต่างๆ มาด้วยกันทั้งดีและร้ายนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนมีความอดทนต่ออุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้น ขอให้ทุกคน รับ อุปสรรคปัญหานั้นเข้ามาพิจารณาแล้วก็ใช้ชีวิตกับมันให้เกิดความสุข แล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสวชาสิงแก้ว ชื่อเล่นชื่อแพรว ก่อนจะจากกันในวันนี้ หนูรู้สึกดีใจมากที่ได้อยู่โรงเรียนบ้านแม่สา แล้วรู้สึกว่าเป็นเพื่อนทุกคนในโรงเรียนนี้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉัน แล้วก่อนจะจากกันนี้ หนูจะไม่มีวันลืมว่าหนูเคยอยู่โรงเรียนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิทยานาคเสนครับ ขอขอบคุณโรงเรียนบ้านแม่สา ที่ให้ความรู้แก่ผม และประสบการณ์ดีๆที่โรงเรียนบ้านแม่สาได้มอบให้ผม ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอิงฟ้านะคะ ก็ ดีใจนะคะ ที่ได้อยู่โรงเรียนบ้านแม่สายแห่งนี้ และได้เจอเพื่อนที่ดีทุกคนนะคะ ค่ะ อยากขอบคุณที่ได้มิตรภาพจากเพื่อนทุกคนนะคะ ดิฉันขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเพียงออกกันทวงศ์ชื่อเล่นชื่ออ้นค่ะ ดิฉันก็ดีใจที่ได้มาอยู่โรงเรียนบ้านแม่สาและได้เจอเพื่อนที่ดีๆ ก่อนจากกันก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกสิน ชลอ ผมดีใจที่ได้ได้ได้อยู่โรงเรียนนี้ สุดท้ายนี้ผมขอให้เพื่อนมีความสุข และโชคดีตลอดไปครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภัทรพลจอมแสง ผมดีใจที่ได้มาอยู่โรงเรียนบ้านแม่สา และขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อสุทธิแซ่ย่าง ผมดีใจที่ที่ได้เรียนโรงเรียนบ้านแม่สา และ เจอเพื่อนดีๆ ก่อนจากผมขอให้เพื่อนเพื่อนทุกคนโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อปรีชามหาไม้ ผมดีใจที่ได้มาอยู่โรงเรียนแห่งนี้ และขอให้เพื่อนมีความสุขทุกคน สวัสดีครับ
หลังจากออกจากรั้วโรงเรียนไปเนี่ย เรายังคิดถึงโรงเรียนไหม นะครับ อยากจะให้คิดถึงโรงเรียนก่อน นะครับ ไม่ต้องกลับมาต้องคิดถึงครูละนึกถึงโรงเรียนก่อนว่าสิ่งไหนที่จะกลับมาเพื่อโรงเรียนเนี่ย นักเรียนก็มาได้นะครับคุณครูซึ่งเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งในโรงเรียนเหมือนกันเนี่ยนะก็พร้อมที่จะให้การต้อนรับ ให้คำปรึกษาช่วยเหลือนักเรียน ในบางเรื่อง ที่มีความสำคัญได้ นะแต่ถ้าเรียนก้าวออกจาก โรงเรียนไปนะสีบานเย็นอย่างอย่างสีที่เราชื่นชอบเนี่ยนะนะชื่นชอบก็ก็ตอนใส่เสื้อกีฬาแข่งขันเนี่ยอย่างเดียวนี่นะประเภทเดียวเวลาเดียวเนี่ย นักเรียนก็ไม่ต้องกลับมาก็ได้ นะครับฝากไว้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนได้ ใช้ ประสบการณ์ที่ได้รับในช่วง แปดเก้า ปี อยู่ที่โรงเรียนให้เป็นประโยชน์กับตัวเองมากที่สุด จะไม่มีใครรัก นักเรียนเท่าตัวของเรียนเองนะ นะครับ ตัวของเรียนเรียนต้องรักที่สุดนะครับแล้วเดินทางให้สู่ฝันนะตั้งใจเรียน นะแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต นะครับของนักเรียนแต่ละคนต่อไปนะครับก็ขอให้ปัจฉิมโอวาทของเรียนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ